การป้องกันสถานการณ์การติดเชื้อ COVID-19 โรค COVID-19 คือโรคอะไร โรคไวรัสนี้มีการแพร่ระบาดมาจากเมืองอู่ฮั่นประเทศจีน เมื่อตอนปลายปี 2019 ที่ผ่านมา ทำให้เกิดวิกฤตการณ์ไปทั่วโลก ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของผู้คนเป็นจำนวนมาก ซึ่งโรคนี้สามารถแพร่ระบาดจากคนสู่คนได้ โดยผ่านระบบทางเดินหายใจ จากการที่ผู้ป่วยมีอาการไอ จาม จะมีละอองน้ำมูกหรือน้ำลายออกมา เมื่อคนปกติอยู่ระยะใกล้มากๆ หรือนำมือไปสัมผัสแล้วนำมาจับจมูกปากของตนเอง ก็จะมีโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อมากขึ้น โดยอาการทั่วไปที่พบมักจะมีอาการไข้ขึ้น ไอแห้ง และร่างกายอ่อนเพลีย โดยอาการเหล่านี้สามารถหายป่วยได้โดยไม่ต้องพึ่งโรงพยาบาล แต่ก็จะมีผู้ป่วยอีกกลุ่มหนึ่งมีอาการหนักจนสามารถถึงแก่ชีวิตได้ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างทันที ดังนั้นจึงได้มีแนวทางวิธีการป้องกันเพื่อลดความเสี่ยงต่อสถานการณ์การติดเชื้อ COVID-19 ดังนี้ การล้างมือบ่อยๆให้สะอาด ด้วยน้ำและสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์ ในบางครั้งเราอาจจะไปสัมผัสกับเชื้อโรคโดยที่เราไม่รู้ตัวตอนดำเนินชีวิตประจำวัน อย่างการจับโทรศัพท์ กดปุ่มลิฟต์ จับลูกบิดประตู และเมื่อเราทำความสะอาดมือให้เรียบร้อยแล้ว ก็จะลดความเสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ดีขึ้น และเรามีวิธีการล้างมือให้สะอาดทั้งหมด 7 ขั้นตอนไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกคือฝ่ามือถูฝ่ามือ โดยล้างมือด้วยน้ำสะอาดเป็นอันดับแรก นำสบู่มาถูจนขึ้นฟอง หลังจากนั้นนำมือทั้งสองข้างประกบกันและถูวนให้ทั่ว ขั้นตอนที่ 2 ถูหลังมือและซอกนิ้ว เพื่อฆ่าเชื้อโรคบริเวณมือและซอกนิ้วด้านหลัง โดยใช้ฝ่ามือถูบริเวณหลังมือและซอกนิ้วสลับไปมาทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 3 ถูฝ่ามือและซอกนิ้ว นำมือทั้งสองข้างมาประกบกัน ถูฝ่ามือและซอกนิ้วด้านหน้าให้สะอาด ขั้นตอนที่ 4 หลังนิ้วมือถูฝ่ามือ ให้นิ้วมือทั้งสองข้างงอเกี่ยวกันถูวนไปมา ขั้นตอนที่ 5 ถูนิ้วแล้วคนนิ้วหัวแม่มือ กางนิ้วหัวแม่มือแยกออกมา ใช้ฝ่ามืออีกข้างกำรอบนิ้วหัวแม่มือ แล้วถูหมุนไปรอบๆ ทำสลับกันทั้งสองข้าง ขั้นตอนที่ 6 ถูปลายนิ้วมือบนฝ่ามือ ให้แบมือแล้วใช้ปลายนิ้วมืออีกข้างถูวนเป็นวงกลม จากนั้นสลับข้างทำแบบเดียวกัน และขั้นตอนสุดท้ายคือการถูรอบข้อมือ กำมือรอบข้อมือข้างหนึ่ง ถูวนจนกว่าจะสะอาด หลังจากนั้นให้เปลี่ยนข้างทำแบบเดียวกัน เพียงเท่านี้ การล้างมือของคุณก็จะช่วยให้มีสุขอนามัยที่ดีและสะอาด ปลอดภัยจากเชื้อไวรัสแล้ว การหลีกเลี่ยงไปสถานที่ที่มีคนหนาแน่น เพื่อลดโอกาสเสี่ยงในการติดเชื้อ ถ้าหากเราไปสถานที่ที่มีคนจำนวนมาก คนในจำนวนเหล่านั้นอาจจะมีผู้ป่วยโควิด-19 อยู่ร่วมด้วย หรือถ้าหากจำเป็นต้องไปก็ควรยืนรักษาระยะห่างอย่างน้อย 1 เมตร หลีกเลี่ยงการเอามือมาจับตา จมูก ปาก เพราะมือเราไปสัมผัสกับอะไรมาหลายอย่าง ซึ่งอาจจะสัมผัสกับเชื้อโรคติดมาด้วย และเมื่อเรานำมือเอาไปสัมผัสตาจมูกปากต่อ ก็จะทำให้เชื้อโรคเข้าสู่ร่างกาย ปิดปากและจมูกทุกครั้งเมื่อเกิดอาการไอจาม สามารถปิดด้วยการจามไปที่ข้อศอกตนเอง หรือใช้ทิชชู่ จากนั้นควรนำไปทิ้งทันที และอีกวิธีคือการใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งเมื่อออกจากที่พักของตนเอง โดยวิธีใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกต้องมีดังนี้ 1. ทำความสะอาดมือก่อนใส่หน้ากาก 2. หันด้านที่มีสีออกข้างนอก หันด้านสีขาวเข้าตัว 3. จับสายด้านข้างแล้วคล้องที่หลังหู 4. กดแกนโลหะด้านบนให้แนบกับหน้า 5. ดึงหน้ากากด้านล่างให้ถึงใต้คาง และวิธีถอดหน้ากากอนามัยที่ถูกต้อง 1. ให้ใช้นิ้วเกี่ยวสายคล้องเพื่อทิ้งลงถังขยะ 2. ห้ามสัมผัสกับหน้ากากโดยตรง 3. หากสัมผัสหน้ากากที่ใช้แล้วให้ล้างมือให้สะอาด วิธีสวมหน้ากากอนามัยจะช่วยระงับการแพร่เชื้อจากตนเองเมื่อมีอาการป่วยและป้องกันการรับเชื้อโรคจากผู้อื่นได้ดี การเก็บตัวอยู่บ้านหากรู้สึกไม่สบาย แม้จะมีเพียงอาการเล็กน้อย เช่น ไอ ปวดหัว ให้เก็บตัวจนกว่าจะหายดี และถ้าหากพบว่ามีอาการไอร่วมกับอาการหายใจติดขัด ควรไปพบแพทย์ทันที และควรแจ้งกับเจ้าหน้าที่ล่วงหน้า เพื่อให้เจ้าหน้าที่สามารถแนะนำการเดินทางไปยังหน่วยงานการแพทย์ได้อย่างเหมาะสม และทั้งหมดนี้คือวิธีหลักๆ ที่จะช่วยให้คุณปลอดภัยจากสถานการณ์การติดเชื้อโควิด-19 สามารถติดตามสถานการณ์ผู้ติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศไทย ได้ที่เว็บไซต์กรมควบคุมโรค